เออ ดังนั้นเธอตัดสินใจปล่อยให้โย่วฮุยพักก่อนใช่ไหม หืม ฉันไม่รู้จะมองไปตรงไหนดี เฮ้อ จริงๆแล้วหลิวอยากไปก่อนมาก เฮ้โย่วฮุย เธอแค่ไม่คุ้นเคยกับการพูดออกมา ฉันไม่เคยบอกว่าอยากไปก่อน ได้เลย แน่นอนว่าไม่มีปัญหา หือ เอ๊ะ หลิว มาก่อนได้เลย งั้นฉันจะไปนอนห้องถัดไป สัญญาว่าจะไม่แอบดู งั้นก็เก็บกล้องซะสิ มีอะไรผิดปกติงั้นหรอ ฉันดูแปลกหรือเปล่า ทำไมเธอถึงจ้องมองฉันอย่างนั้น มะเปล่าไม่มีอะไร อาเขาถอดเสื้อผ้าต่อหน้าฉันเลยนะ อ่าง คือว่า ฉันจำเป็นต้องถอดเสื้อด้านบนออกด้วยไหม เอ๊ะ ไม่นะ ไม่มีทาง ถ้าเธอทำแบบนั้น ฉันจะไม่มีสมาธิเลยนะ เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ได้บอกว่าฉันอยากจะถอดมันออกด้วยนะ เปิด ถือนี่ไว้ อ่าง มีพลังปีศาจอยู่ข้างในนี้หรอ เหมือนกับสิ่งที่อยู่ในตัวของฉันใช่ไหม จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่เข้าใจจริงๆ พลังนั้นมาอยู่ในตัวฉันได้อย่างไร แต่ฉันก็อดกลัวไม่ได้ นั่นฉัน ฝันของฉัน ฉันถูกล้อมรอบไปด้วยร่างใหญ่ๆที่คุ้นเคยและแปลกประหลาด ด้วยพลังอันทรงพลังและชั่วร้ายอย่างยิ่ง มันรู้สึกทั้งลึกลับและคาดเดาไม่ได้เลย ฉันเข้าใจ ถ้าจะพูดตามตรง ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน บางทีคราวนี้เราสองคนคงจะพบคำตอบด้วยกัน หากเธอพร้อมแล้วก็หันหลังมาเลย ถือแกนกลางคืนชีพไว้ในมือของเธอ ตกลง จากนั้นปล่อยให้จิตใจของเธอจมลงไปในนั้น ลืมเรื่องโลกภายนอกไปเสีย จะเริ่มแล้ว ตกลง จมลงไปในจิตใจของฉัน ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง พลังปีศาจ นั่นมันพลังปีศาจ ปีศาจดึกดำบรรพ์หกครีบ พลังแห่งการฟื้นฟูอันสมบูรณ์แบบมีอยู่ที่นี่ทั้งหมด ออร่าอันทรงพลังและชั่วร้ายเช่นนี้ ถึงแม้ว่ามันจะชั่วร้าย หากการมีพลังนี้ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันสามารถปกป้องเขาและยิ่งกว่านั้น จงเป็นผู้รับใช้แห่งเผ่าปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ แล้วเธอจะได้รับพลังอันมหาศาล ยอมรับพลังแห่งแกนปีศาจของมนุษย์ ฟุบ หือ โห แบบนี้ไม่ได้หรอก นักรบหญิงผู้แสนน่ารักของฉัน เอ๊ะ เป็นเธอ ปีศาจในฝันของฉัน พลังจิตวิญญาณ อึก ขอโทษ แต่ผู้หญิงคนนี้เป็นของฉัน ฉันได้อ้างสิทธิ์เธอมาไม่นานนี้ ราชาครีบดำ หนึ่งในหกราชาฟินผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ควบคุมกาลเวลาและอวกาศ หนึ่งในหกครีบราชาผู้ยิ่งใหญ่ครีบดำ ไม่แปลกใจเลยที่ฉันรู้สึกแปลกๆ มนุษย์คนนี้มีพลังที่คุ้นเคยอยู่ในตัว ดังนั้นก็คือท่านนั่นเอง ฮึฮึฮึ ท่านได้มอบพลังสำคัญส่วนหนึ่งให้กับเธอแล้วใช่ไหม หืม เธอยังต้องช่วยฉันดูแลมนุษย์บางคน ฉันมีแผนของฉันอยู่แล้ว และฉันสนใจสาวน้อยคนนี้มาก เพราะฉะนั้นอย่าทำให้เรื่องมันยากสำหรับข้าเลย พลังปีศาจที่อยู่ในตัวฉัน ร่างของฉันนั้นก็คือคุณ คุณคือราชาครีบดำ หนึ่งในราชาครีบผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหก สิ่งมีชีวิตที่ทรงอำนาจยิ่งกว่าปีศาจเจ็ดครีบพวกนั้นอีกหรอ ใช่แล้ว สำหรับเธอ นี่คือการพบกันครั้งแรกของเราจริงๆ ฉันคิดถึงริมฝีปากของเธอมากเลย เหมือนอย่างที่ข้าคิดไว้ มันคือเธอ ปวดหัวชะมัด หือ หายากแค่ไหนกัน เพื่อให้ราชาสองพระองค์มารวมกัน ข้าไม่ได้บอกเจ้าหรอให้หยุดยุ่งวุ่นวาย ราชาครีบดำ พลังภายในตัวของหลิวมาจากราชาครีบดำงั้นหรอ ครีบแดง อะอ่าง นายอยู่นี่ ราชาครีบแดง อย่าอารมณ์เสียสิ คุณบอกว่าอย่ายุ่งเรื่องของเด็กชายคนนี้ และฉันก็ฟังอย่างเชื่อฟัง ฉันเพิ่งจะจัดเตรียมนักรบหญิงมาช่วยเหลือ เพื่อช่วยฉันรวบรวมข้อมูล ราชาครีบดำ ปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดที่ควบคุมเวลาและอวกาศ เธอและราชาครีบแดงกำลังวางแผนทำอะไรกันแน่นะ ไร้สาระ ยา เมื่อเธอก้าวก่ายสิ่งใดก็ตามรอบตัวเธอ เธอเพิ่มความเสี่ยงที่ฉันจะถูกเปิดเผย มันเพียงแต่นำอันตรายที่ซ่อนอยู่มาให้มากขึ้น ฉันก็แค่กังวลว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ เธอยังจะ เธอไม่เชื่อการตัดสินใจของฉันหรอ โอเค โอเค ฉันเข้าใจแล้ว หากคุณไม่ชอบมัน ถึงแม้จะน่าเสียดายนิดหน่อยก็ตาม ฉันจะฆ่ามนุษย์คนนั้นซะ หือ แกกล้างั้นหรอ เอ๊ะ ฉันจะฆ่าแกก่อน ย่า ฟุบ เอ๊ะ อ่าง อ่าง นายไม่เป็นไรใช่ไหม อ่าง อย่าทำลายเขา ไม่ต้องกังวล ฉันก็แค่หยุดเวลาของเขา ทำให้เขาต้องรู้สึกเจ็บปวดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉันแค่ล้อเล่นเฉยๆ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะไม่มีใครกล้าโจมตีราชา ปล่อย อึก อ่าง ไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่มีอำนาจใดๆเลย นี่คือพลังของราชาครีบดำ เฮ้ ฉันชอบเจ้าตัวน้อยนี่มากเลย ฉันไม่อาจทนฆ่าเธอได้ เอ๊ะ อึก ไปกันเถอะ ดูเหมือนว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้ามาแล้ว ไม่ ฉันไม่สามารถไว้ใจที่จะละทิ้งหลิวไว้ให้กับปีศาจตนนี้ได้ ไม่งั้นหรอ เฮ้ย นายยังไม่เข้าใจอีกหรอ เธอคือราชาครีบดำ ผู้ควบคุมเวลาและอวกาศ หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด หนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าปีศาจ ถ้าเธอมีเจตนาจะฆ่าจริงๆ นายจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายได้ตายไปแล้วก่อนที่นายจะหยุดหายใจซะอีก ยิ่งกว่านั้น เธอไม่เคยแม้แต่จะมองมนุษย์อย่างนายด้วยซ้ำ ถ้ามีอะไรมันก็เป็นเกียรติสำหรับเพื่อนหญิงของนายแล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของราชาครีบดำกันดีกว่า อย่ารบกวนพวกเขาเลยไปกันเถอะ ราชาครีบดำ อย่าทำอะไรที่ไม่จำเป็น เอาล่ะ ตอนนี้ราชาครีบแดงก็ออกไปแล้ว แกไม่น่าสนใจอีกต่อไปแล้ว มันจบแล้ว ได้ รู้สึกถึงพลังงานสีเขียวถูกผสมผสานเข้ามาเพื่อปลุกให้ตื่นขึ้นพร้อมๆกัน หลิวควรจะสามารถปลุกให้ตื่นได้สำเร็จทันทีไม่ใช่หรอ ทำไมไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ใจเย็นๆ เอ๊ะ หลิวรูปลักษณะหกครีบ แกนดำและเขียว สีดำและสีขาว หลิว นี่คือหลิวหรอ พลังงานที่ราชาครีบดำมอบให้ดูเหมือนจะส่งผลต่อเธอบ้าง ในช่วงที่เธอพลังเพิ่งตื่น มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เฮ้ย เอ๊ะ โว้ว ฟุบ ฉันต้องการที่จะรู้มาโดยตลอด หลิว นายชอบฉันไหม ตอบฉันหน่อย อย่าลังเลใจ เฮ้ หลิวผู้ตื่นรู้เต็มที่แล้วคนนี้ บุคลิกภาพของเธอกล้าหาญเกินไปมากจริงๆ เสียใจด้วย มีพลังอันแข็งแกร่งขนาดนี้ แต่กลับกังวลเรื่องนี้ ฉันไม่เข้าใจมนุษย์เลยจริงๆ หือ วาย ฝบ สโนว์ มันเป็นความผิดของนายที่ตัวหนักและกดทับฉันขนาดนี้ นายรู้ตัวบ้างไหม หือ หลิว เธอกำลังทำอะไร หืม เฮ้ อย่าเข้าใจผิด นี่คงเป็นอิทธิพลของการสร้างปีศาจแน่ๆ เฮ้อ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  ฉันไม่รู้จะต้องแสดงปฏิกิริยายังไง หืม มาต่อที่โยหุยกันดีกว่า โห มันรู้สึกเบามากเมื่อฉันถือมันไว้ และอบอุ่นไปพร้อมๆกัน อบอุ่นงั้นหรอ โยหุย เธอต้องจริงจังกับเรื่องนี้นะ นี่ไม่ใช่เรื่องตลก หากเธอขาดสติแม้แต่น้อย แกนปีศาจฟื้นคืนชีพอาจส่งผลเสียตามมาก็ได้ โอเคครับท่าน ยัยคนนี้ เธอไม่ควรถูกปล่อยทิ้งไว้ให้อยู่ตามลำพังจริงๆ โปรดจำไว้ หากต้องการสัมผัสแกนปีศาจแห่งการฟื้นคืนชีพ เธอต้องสงบจิตใจเสียก่อน หลังจากเข้าสู่พื้นที่แกนกลาง เธอจะพบกับแหล่งพลังปีศาจ มันจะมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อร่างกายและจิตใจของเธอ แต่ไม่ต้องกังวล ฉันจะเข้าไปในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือเธอให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในระหว่างกระบวนการนี้ เธอจะต้องมุ่งเน้น อย่าปล่อยให้มันเข้าครอบงำเธอ เธอต้องควบคุมมัน ก่อนอื่นเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าเธอสามารถสัมผัสพลังงานของแกนปีศาจได้สำเร็จหรือไม่ และเข้าสู่อาณาเขตได้หรือไม่ แม้แต่สโนว์และหลิวยังต้องการเวลา เธอเข้ามาในขอบเขตแล้วหรอ เธอเริ่มสัมผัสได้ถึงมันสำเร็จตั้งแต่เมื่อไหร่ บ้าเอ๋ย ฉันต้องเข้าไปในพื้นที่ทันที เปิด เอ๊ะ เหลือเชื่อเลย เพื่อนของนายค่อนข้างพิเศษ ไม่เพียงแต่เธอไม่ได้รับผลกระทบจากอาการตกใจเท่านั้น เธอดูดซับพลังงานทั้งหมดได้โดยไม่มีปัญหาใดๆ แม้แต่ปีศาจธาตุ ดูเหมือนว่าแม้แต่พลังธาตุของปีศาจยังชอบเธอด้วยซ้ำ ปล่อยให้เธอดึงเอาพลังทั้งหมดออกมาจากแกนกลางนี้จนหมด เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเลย เธอช่างน่าประหลาดใจจริงๆ เพื่อนคู่ใจของนายคนนี้ ปีศาจแกนหกครีบสีน้ำเงิน สุยจิ้วโยหุย หืม ฉันทำมันได้สำเร็จแล้ว แล้วฉันก็คิดว่ามันคงจะลำบากใจ อ่าง รอสักครู่ หืม ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ฟุบ เร็วมาก เฮ้ย อ่าง ตอนนี้ฉันแข็งแกร่งขึ้นนิดหน่อยแล้วหรือยัง ใช่แล้ว เธอมีอะไรมากกว่าแค่แข็งแกร่งขึ้นเพียงเล็กน้อยนะ เย่าหุย อาจจะเป็นอัจฉริยะที่ซ่อนอยู่จริงๆ เอาล่ะ ไปกันเถอะ ฟุบ ดูสิ แสงอะไรที่กำลังบินขึ้นไปบนท้องฟ้านั่น มีอะไรบางอย่างกำลังบินขึ้นไป เฮ้ ฟุบ ถึงเวลาที่จะต้องหาสถานที่ที่เหมาะสมกับเรามากกว่านี้แล้ว เราจำเป็นต้องปรับตัวให้เหมาะสมสำหรับการฝึกฝนเป็นทีมในอนาคต มีถ้ำปีศาจอยู่ทางตะวันออกของเมืองดอส มันเป็นถ้ำขนาดใหญ่มาก แม้กระทั่งทีมนักรบของเมืองเองก็ไม่อยากเข้าไป ต้องมีปีศาจที่แข็งแกร่งจำนวนมากอยู่ภายใน ใช่แล้ว อย่างไรก็ตาม ฉันเชื่อว่าพวกเธอพร้อมที่จะลองดูแล้วในตอนนี้ ทั้งทีมเป็นปีศาจทั้งหมดเลยหรอ พลังของพวกเขาแทบจะพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหกแล้ว